เอาละครับสวัสดีเพื่อนที่น่ารักนะครับมาอยู่กับผมแบงค์กับเกม NFT Eutaria คลิปแรกกันนะ ก่อนอื่นเลยคลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำเพื่อนๆลงทุนนะครับ คิดวิเคราะห์แยกแยะไต่ตองกันโอเคนะครับ Eutaria นะครับอยู่ใน BSC นะครับเพื่อนๆเกมนี้สามารถสร้างรายได้ได้แล้วEutaria นะครับจะเป็นแนว RPG ตอบคำถามนะเพื่อนๆมีเหรียญนะครับเป็น EUT token นะครับแล้วก็มีเหรียญ PP นะอ่ะโอเคนะครับสามารถซื้อได้ใน Pancake Swap ได้เลยโทเค็นนะครับมีทั้งหมด 1 ล้านเหรียญนะครับแบ่งเป็น 70-30% แล้วก็ต่อไปเป็นตัวเกมนะครับตัวเกมไอ reward นะครับเพื่อนๆจะเล่นได้ก็ต่อเมื่อต้องซื้อตัวละครต้องมีตัว NFT ตัวละครก่อนนะครับคือเหรียญ PP นะครับผมขอเรียกเหรียญ PP นะจะมีมูลค่าเท่ากับเหรียญดอลลาร์นะครับเกมนี้แปลว่าเพื่อนๆตอบคำถาม 1 ครั้งมีโอกาสได้ 1 เหรียญนะครับ เกมนี้สามารถเล่นได้วันละครั้งเท่านั้นเองนะผมไม่แน่ใจนะครับเรื่องเวลานะว่า 6 ชั่วโมงหรือว่า24 ชั่วโมงนะครับไอตัวนี้นะเดี๋ยวเราก็ไปดู white paper กันผมไปดู white paper ผมก็ยังงงอยู่นะครับ <laughs> ในตัวเกมนะครับมีระบบ scholarship นะครับเกมนี้มี scholarship นะเพราะว่า เกมนี้มันถ้าเพื่อนๆมีตัวละครเพิ่มขึ้นเพื่อนๆต้องถือเหรียญ EU เยอะขึ้นนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวเกมกันนะโอเคนะครับ roadmap ของเขานะครับไอที่ติ๊กถูกเนี่ย ทำไปเรียบร้อยแล้วนะก็ตอนนี้นะครับก็รอมันกระพริบกระพริบอยู่ตรงนี้ผมก็เอาเดี๋ยวค่อยอัปเดตทีหลังละกัน ต่อไปในเรื่องของคำถามนะครับเกมนี้ ROI อยู่ที่เท่าไหร่นะครับจริงๆอ่ะส่วนตัวผมอ่ะลองคำนวณดูแล้วถ้าเราตอบแบบว่า แบบผิดบ่อยนะครับตอบไม่ครบหรือว่าตอบไม่ถูกถูกไม่หมดเราจะอยู่ที่ประมาณ3เดือนเลยนะครับเพื่อนๆ2-3 เดือนนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆฟุกตอบถูกหมดเพื่อนๆก็ได้ทีละ1เหรียญเพราะเกมนี้ตัวละครอยู่ที่50เหรียญนะครับเพื่อนๆใครที่จะมาลงทุนนะแล้วส่วนในเรื่องของ reward หรือว่า IP นะครับเพื่อนๆจะมีเท่าไหร่ก็ได้นะเขาไม่แบน IP นะครับนี่เขาก็บอกอยู่เอาเท่าที่มากหรือว่าเท่าที่มีได้เต็มที่เลยสะดวกสบายหายห่วงเกมนี้นะครับไม่เสียค่าแก๊สในการเล่นนะครับเพื่อนๆก็ช่วงนี้ก็ผมอย่างที่บอกเนาะผมก็ไม่ค่อยหาเกมที่จ่ายค่าแก๊สอ่ะก็เกมแนวนี้ก็ถูกจริตผมนะอ่ะทีนี้นะครับผมตรงนี้หมดอย่าง mobile เดี๋ยวเขาอัปเดตเพิ่มนะครับแล้วส่วนของ dev นะครับผมก็จะ ไอเนี้ยผมไม่แน่ใจนะแต่เขาบอกว่า dev อ่ะเป็นคนฟิลิปปินส์นะครับเดี๋ยวก็อาจจะมีอัปเดตแหละ ผมก็อยากจะบอกเพื่อนๆนะครับถ้า dev ยังไม่เปิดหน้าก็ตีเป็น 50-50 นะแต่ในเรื่องของ Telegram อ่ะผมบอกเลยว่า รู้สึกว่าเขาใส่ใจนะ เพราะเป็นเกมเดียวที่ผมบอกว่าลองสร้าง Telegram คนไทยไหมเขาทำทันทีเลยนะครับตอนนี้คนไทยเล่นเกมนี้น้อยอยู่นะเพื่อนๆเพราะว่าเรื่องของรายได้ไงเพื่อนๆอาจจะช็อกตายนะครับโอ้โหได้ยิน ROI 3 เดือนพี่ ขอลาก่อนนะครับหรือว่าไปเล่นเกมรถดีกว่าเพราะว่า ROI ของเกมรถมันเร็วกว่าแต่อย่าลืมนะครับเพื่อนๆงบเกมนี้แค่50เหรียญแล้วก็ถือเหรียญ EU แค่10เหรียญก็แปลว่างบก็ประมาณ60เหรียญถึง70เหรียญเองนะครับก็ไม่ถือว่าสูงมากนะระดับ standard เลยนะครับที่เล่นได้โอเคนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูในตัวเกมนะเรื่องของ detail ที่ผมอาจจะตกหล่นตรงไหนเพื่อนๆสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในตัวเกมกันเลยนะ ตัวเกมก็ไม่มีอะไรมากนะครับเพื่อนๆโอเคนะครับเดี๋ยว login MetaMask ก่อน ตึงแล้วเข้ามานะครับเหรียญ PP นะครับเหรียญ PP 1 PP เท่ากับ1ดอลลาร์นะครับตีเป็นดอลลาร์เลยเพราะว่าเขากำหนดเป็นแบบนี้แล้วแปลว่าเพื่อนๆจะมาซื้อได้นะครับเพื่อนๆก็มากดซื้อตรงนี้นะครับเหรียญ PP ซื้อในตัวเกมเท่านั้นนะแล้วก็เวลาถอนนะครับมันจะมีเวลากำหนดในการถอนถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น15วันมั้งเพราะเขาเอารูปแบบ Axie เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะระบบการถอนเพื่อนๆซื้อเหรียญอันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มาสุ่มตัวละคร พอสุ่มตัวละครเสร็จแล้วเวลาเราจะเล่นนะครับ เราเข้ามาอันแรกในการตอบคำถาม อ่ะตอนนี้นะครับผมมีเหรียญ EUT นะอยู่ที่129จริงๆอ่ะผมจะบอกเพื่อนๆนะครับเกมนี้ผมทำกำไรไปเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้อยู่ก็ลองชั่งใจดูนะผมทำกำไรไปแล้วเพราะว่าไอเหรียญ EUT เนี่ย ผมอ่ะได้ขายออกไปแล้วเหรียญ EUT ผมซื้อมา 0.05 นะครับตอนนี้อยู่ที่ราคา 0.2 ดอลลาร์นะ เดี๋ยวเราไปดูใน PooCoin กันนะว่าจะมีเหรียญนี้หรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อ่ะเดี๋ยวลองเช็คดูแล้วกัน เหรียญ EUT นะครับ นี่ไงEUT เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆไปดูนะครับว่าผมซื้อแล้วผมขายนี่ไงจุดแดงคือขายนะครับแล้วก็ จุดซื้อเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยผมก็มาขายแต่ผมมันไม่ได้ขายยอดนี้ผมขายยอดนี้นะ เนี่ยผมซื้อยอดนี้มันเลยทำกำไรให้กับผมไงเพื่อนๆก็ได้กำไรเรียบร้อยแล้วสำหรับเกมนี้นะ สองตัวละครตอนนี้ก็เอาไปกินชิวๆนะครับกำไรนะที่นี้นะครับเป็นกำไรที่ เป็นการกำไรที่มูลนะเพื่อนๆเหรียญมันขึ้นนะครับใครที่จะเข้าเล่นเพื่อนๆต้องถือเหรียญนี้ไว้นะแล้วสามารถขายเหรียญนี้แต่กรณีการซื้อนะครับเพื่อนๆจะไม่ได้เหรียญเต็มจำนวนนะมันจะมีระบบในเรื่องของเปอร์เซ็นต์อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ก็ถ้าซื้อแบบ300อาจจะหายไปเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ โอเคนะก็ถ้ามันขึ้นสถานะสีแดงแปลว่าตอนนี้เราสามารถตอบคำถามหรือว่าสามารถเล่นได้ใครที่อยากเล่นนะครับผมมี ผู้หญิงทั้ง2ตัวเลยอ่ะก็เรื่องการตอบคำถามผมจะบอกเพื่อนๆผมก็กดแปลนะ ก็กดแปลแบบนี้นะครับเราก็จะรู้ว่าคำถามเป็นอะไรแต่การแปลมันไม่ 100% อยู่แล้วบางคนชอบเกมแนวนี้นะครับก็ชอบเกมแนวตอบคำถามอ่ะก็เลย บางคนเขาก็มาลงทุนเยอะคนไทยก็มีนะครับที่มาลงทุนเยอะพอสมควรสำหรับเกมนี้นะที่ผมเห็นในกลุ่มของ Telegram นั่นเองโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปตอบคำถามกันเลยถ้ามันเป็นภาษาอังกฤษมันจะเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆมันมีเวลากำหนดนะครับไม่ใช่ว่าเราอ่ะ คิดวิเคราะห์แยกแยะอยู่แล้วก็แบบตอบผิดนะครับจริงๆตอบผิดไปก็ไม่เป็นไรนะเพื่อนๆอย่างน้อยขั้นต่ำที่เราได้คือ 0.35 0.4 นะครับก็ประมาณ3เซน4เซนนะครับไม่ถึง1เหรียญนะเพื่อนๆก็ลองคำนวณดูนะครับว่าคุ้มที่จะเข้ามาหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าโอเค35วินะครับ ปึ๊บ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 กดแปลนะครับง่ายๆดี ฉันสามารถจัดการถ้ำได้หรือไม่อันนี้ใช่ไง อันนี้คำถามที่คุ้นๆนะเพื่อนๆก็จำไว้นะครับ จำไว้เลย หญิงดิ คุณมีความสุขในระดับไหน ยากแหละ ระดับ 7 ไปเลย เข้ากันได้ไหมใช่ ใช่ ไม่ โอเคนะครับ ได้ <laughs> ได้ 0.39 นะครับคำถามเพื่อนๆเห็นแปลไหมแปลมันงงนะครับ ทางที่ดีเดาไปเลย ถ้าเป็นสีเขียวแล้วแปลว่ามันเล่นไม่ได้แล้วนะเพื่อนๆ เราต้องรออีกนะครับ จริงๆเกมเนี่ยผมก็มีพลาดเหมือนกันนะ ผมก็ลืมมาเล่นเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเล่นต่อกันไปเลย อาเมดใช่ ตึ๊ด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  support ไหม support นี่ชื่ออะไรอ่ะ โอเค ตึ๊ด class อะไรวะ ตือตัวของเราอะ common อยู่ละ ตืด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 ไอตรงนี้เดาเอาก็ได้นะครับเพื่อนๆ common ไม่ใช่ no yes <laughs> เรียบร้อยผิดหมด 7อ้าวโอ้โห ถูก2กำลังมาดีเลยนะครับ นี่ได้1ได้ 0.18 เซนนะครับเพื่อนๆก็เป็นการตอบคำถามถ้าใครเก่งภาษาผมว่าน่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆเลยนะครับ แต่สำหรับผมมันกดแปลก็ยังงงอยู่ดี แล้วไม่มีเวลาจำกัดด้วยไง คือเกมนี้นะครับมันอยู่ในช่วงของ ตอบคำถามนะ เพราะว่าตัวเกมอ่ะมันยังไม่มีนะครับ เรื่องของถ้ำเรื่องของอะไรเนี่ย มันยังไม่มานะครับ coming soon อยู่นะ เดี๋ยวผมขอกดแปลดูดิ สำรวจถ้ำเลือก อ๋อ เรียบร้อย ผมลืมมาสำรวจถ้ำก่อน ไอ้สำรวจถ้ำเปิดละ ตอนแรกมัน coming soon นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ อันนี้แปลกใจมากนะครับว่าเนี่ย ตอนแรกมันจะเป็นเขียนว่า soon อย่างนี้นะครับ อันนี้ scholarship นะครับเพื่อนๆ ก็ ไอ้ระบบเนี้ย เดี๋ยวผมอะค่อยมาลง detail แล้วกัน เพราะเรื่องของเกมเนี้ยมันยัง ผมอะยังรู้สึกว่างงในเรื่องของระบบเกมนะครับ แต่ที่ไปดูใน Telegram มันก็จะมีคนไทยที่เก่งๆ เพื่อนๆก็ลองเข้า Telegram เดี๋ยวผมจะแปะ Telegram คนไทยให้ นะ ก็ไอตัวถ้ำนี้ก็เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆเรียบร้อยละ จริงๆเราควรที่จะเอาไอตัวเนี้ยมาลงถ้ำก่อนนะเพื่อนๆอันนี้ใส่ address นะครับ ค้นหาที่อยู่ของผู้จัดการใส่ที่อยู่นี้เข้าไปนะครับ อ๋อ อันนี้คือเป็นการทำ scholarship นะ แปลว่าใครไม่มีงบอ่ะ ก็สามารถเอากระเป๋านะครับ เกมนี้ login ให้ scholarship เพียงแค่กระเป๋านะเพื่อนๆ มันเป็นอะไรที่ดีมากนะ อย่างถ้าผมสร้าง Account ขึ้นมา1 Account ใช่ไหม ผมก็แค่ให้ ไอตัว Account เก่าๆกระเป๋าอ่ะไปให้เขาปุ๊บ แล้วก็คนที่เป็น scholar ก็มา login นะ ระบบนี้เดี๋ยวค่อยศึกษากันไปนะครับโอเคนะครับ ตอนนี้ก็จะมีในเรื่องของตลาดที่สามารถมาซื้อได้นะเพื่อนๆ อันนี้เป็นคลังของเรา แล้วเราไปดูในตลาดนะ ก็มีคนมาขายตัวละครนะครับ อันนี้ 37 เองเพื่อนๆเห็นไหม ราคาก็พอไปวัดไปวาได้นะครับ ราคาถูกลงมาเยอะเลย แต่ก็ต้องดูด้วยนะครับ ไอตัวละครนี่เขาบีบไปแล้ว เกมนี้มีบีบนะครับ ผู้หญิงกับผู้ชาย 70% หญิงชายชายหญิง 70% นะครับ ชายชายหญิงหญิงน่าจะ 10% ถ้าจำไม่ผิดนะ อ่ะ ตรงนี้นะครับ เราก็จะมาเลือกได้ ตรงนี้เป็นในการซื้อเหรียญ PP หรือซื้อน้ำยานะครับ แล้วตรงนี้ในการ bribe เนื่องจากของผมมีแต่ตัวผู้หญิงนะครับเพื่อนๆ มันเลยไม่ขึ้นมาให้นะ นี่นะครับไอ้ตรงนี้ต้องเป็นตัวผู้ชาย แต่ตรงนี้ต้องเป็นตัวผู้หญิงนะ ก็บีบมาปุ๊บเราก็จะได้การ์ดมาเล่นนั่นเอง อัตราการบีบนะครับ ไอตัวนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน ผมก็ขออภัยด้วย เดี๋ยวเราไปดู white paper คร่าวๆแล้วกันเนาะโอเคนะครับ ในการเคลม potion นะครับ จะเป็นทั้งหมดที่ผมว่าจะเคลมได้วันที่ 28 เขาก็บอกอยู่ตามนั้นเลย นะครับ ก็ไอ potion นี้จะมาเด้งเข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วเรากดตรงนี้จะเสียค่าแก๊สนิดนึง เพื่อเอาไปขายนะครับ มันก็เป็นเหรียญดอลลาร์เนี่ยแหละดีๆนะครับเพื่อนๆเนี่ยก็ 23 เหรียญ เกมที่ผมลงทุนไปทั้งหมด120 เหรียญนะครับเพื่อนๆ120 เหรียญ แล้วก็ไอตัวนี้ 20 เหรียญ 140 เหรียญ แต่ผมขายไอเหรียญนี้ไปแล้ว 100 เหรียญนะครับ ก็จะเป็นเงิน ผมก็เหลืออีกเพียงแค่20 เหรียญใช่ไหมอีก 40 เหรียญประมาณนั้นเลยนะครับ ก็เดือนนึงอ่ะผมว่าก็น่าจะได้ละ ถ้าไม่ได้ก็ 2 เดือนแค่นั้นแหละครับเพื่อนๆ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดู white paper สักนิดนึงนะครับ ถ้าผมข้อมูลไม่ละเอียดหรือว่าลง detail อะไรผมก็ขออภัยเพื่อนๆจริงๆนะครับ ผมก็ลืมอ่ะ ตอนแรกผมนั่งศึกษาเกมนี้ประมาณ 2-3 วันเลยนะครับ แล้วก็ทำคลิปแต่เนื่องจากคลิปอ่ะมัน เสียงมัน error นะครับ เสียงมันพังไง ก็เลยไม่ได้ลงให้เพื่อนๆดูนะ จริงๆผมมาทำวิธีในการซื้อตัวละครในการซื้อเหรียญทำขั้นตอนต่างๆเลยอะแต่พอคลิปมันพังก็เลยจบเลยนะครับ คลิปนั้นผมอธิบายดีมาก แต่ตอนนี้ลืมแล้วนะครับ เพราะเกมมันเยอะจริงๆเพื่อนๆอ่ะโอเคนะ เดี๋ยวก็โทเค็นตลาดนะครับ reward ลอตเตอรี่ status มาดู status ละกัน ตอนนี้ status เราสีเขียวนะครับ เราจะไม่สามารถลงถ้ำหรือว่าลงอะไรได้ ตอนแรกมันเป็นสีแดงใช่ไหมเพื่อนๆ มันมีทั้งหมด status ทั้งหมด 5 สี ไอ้เรื่องสีเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปถามในกลุ่มอีกทีนึงนะครับว่ารายละเอียดมันเป็นยังไงนะ แต่ถ้าเราคุยกับ dev รู้เรื่องหรือว่าอะไรเนี่ยเพื่อนๆอาจจะเข้าใจง่ายกว่าผมนะครับ ตัวเนี้ยมันก็แปลได้นะ แต่มันแปลไม่ได้ 100% อ่ะเพื่อนๆ เนี่ยมันเนี่ยดูดิ ความเชี่ยวชาญพิเศษนะครับ หรือว่าพลังพิเศษนั่นเอง นี่เป็นขั้นตอนนะครับที่ผมบอกว่าในการ มันมีในการบีฟเดี๋ยวเราไปดูบีฟซะหน่อย นี่ไง ในการบีฟ 70% นะครับ 70% แต่ถ้า อ๋อ เป็นเพศคู่เหรอ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ 20 20 แล้วก็ 10 10 ดีนะครับ แล้วก็ในเรื่องของที่เกมนี้ยังไม่แน่นอนนะครับ หรือยังไม่น่าลงทุนก็เรื่องของ dev นะเพื่อนๆ ก็ลองคิดลองไต่ตองกันดูก่อนนะครับ แต่เรารู้แค่เป็นคนฟิลิปปินส์ คล้ายๆ Coin2Fish นะครับ ที่รู้ว่า dev เป็นคนสเปนนะ คล้ายๆกันนะครับ ไอตัวบีฟนะ ตรงนี้ผมเห็นละนะครับ ก็ถ้าตอนแรกเพื่อนๆ00ก็ใช้ทั้งหมด 30 นะครับ 30 เหรียญนะ ก็บีฟได้ทั้งหมด 3 ครั้งนั่นเอง โอเคนะครับ reward นี่ไง เป็นการตอบคำถามเลเวลนะครับ มันจะคูณตามที่เราตอบถูกนะ ก็สูงสุดคือ 1 เหรียญแหละ 1 เหรียญกว่าๆถ้าเพื่อนๆตอบถูกนะครับ ภาษามันไม่ได้ยากกว่าที่คิดอ่ะแต่ผมก็อาจจะแบบมาจริงจังนะครับ ก็คือเกมนี้ผมจะบอกเพื่อนๆนะ ผมไม่ได้จริงจังถึง 100% เต็มนะครับ ก็แค่เข้ามาลองเล่นระบบ แล้วผมก็ชอบในเรื่องของจริงๆ ระบบเดียวที่ผมเข้ามาเล่นเพราะผมชอบ scholarship ผมบอกเพื่อนๆเลยนะ ระบบนี้ดีมากนะครับ เพราะว่าคนที่เขาไม่มีงบ แล้วก็คนที่เขามีงบอ่ะ เขาจะไม่ต้องไปซื้อถือเหรียญอันนี้เยอะ แปลว่าเขาทำ1ตัวนะครับ แล้วก็ถือเหรียญอันนี้มูลค่านะครับ 10 เหรียญเท่านั้น มันก็จะบอกเพื่อนๆอ่ะว่าสมมุติถ้าเรามีตัวละคร1ตัวนะครับ ใช้ 60 แต่ถ้าเรามี 2 ตัวก็ใช้120 มี 3 ตัวก็เป็น 180 อย่างนี้นะครับเพื่อนๆ ตอนแรกเกมนี้ผมตั้งเป้าว่ามี 5 ตัวละครไงแต่ก็อนาคตนะครับไม่แน่นะ เกมนี้เดี๋ยวผมจะมาบีบหรือว่ามาอธิบายอะไรให้เพื่อนๆเพิ่มเติมก็ได้ แต่ในเรื่องของ ROI นะครับ เพื่อนๆก็ลองคิดดูดีๆนะ เมื่อกี้ผมก็เล่นให้ดูแล้ว ในการตอบคำถามที่มันมีเวลาจำกัด แต่ถ้ามันไม่มีเวลาจำกัดผมว่ายังไงเรามีโอกาสที่จะได้ reward เยอะกว่าเดิมแน่ๆนะ เพราะว่านี้เวลามันจำกัดแล้วมันก็ต้องมั่วนะครับ ขนาดภาษาไทยหรือว่าเราทำข้อสอบอะผมยังมั่วเลย ผมบอกเพื่อนๆเลยนะครับ ขนาดมันเป็นภาษาไทยอะยังอ่านไม่ยังกำกวมเลยนะครับ 4 ข้อ โอกาสที่เราจะตอบถูก 1 ใน 4 เพื่อนๆลองคิดดูดิ แล้วภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับ 1 ใน 100 1 ใน 400 ไปเลย <laughs> อ่ะโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ใครที่สนใจ Eutaria เพื่อนๆก็ลองมาศึกษาเพิ่มเติมกันดู แต่ถ้าใครยังงงอยู่ก็ลองเข้าไปในกลุ่มของเทเลดูนะครับ ยังคนยังเล่นน้อยอยู่คนไทยนะครับ ก็มีคนไทยที่ผมแปลกใจก็คือว่ามีเทเลของคนญี่ปุ่นด้วยนะ ญี่ปุ่นก็มาเล่นเกมนี้นะครับอาจจะชอบตัวละครนะ แต่ผมยอมรับนะครับว่าตัวละครสวยจริงๆ ไอ้เรื่องของตัวละครอ่ะผมให้เต็ม 10 เลย แต่ถ้ามันเป็นแม่งเป็น 3D ด้วยอ่ะเพื่อนๆลองคิดดูดิ จับเลื่อนได้นะครับ เพื่อนๆอย่าไปโฟกัสไอ้จุดๆนั้นนะไอ้ตรงเมาส์ที่ผม <laughs> โอเคนะครับ ผ่านผ่านผ่านทะลึ่งเลยแบงค์เอ้ยโอเค ประมาณนี้นะครับ ก็ เหรียญจะขึ้นจะลงยังไงนะครับ ก็เอาไว้เป็นเรื่องของอนาคตเราไม่สามารถรับรู้ได้ แต่สิ่งที่ผม เข้ามาสำหรับเกมนี้แล้วผมได้กำไรมา ถือว่าเพื่อนๆก็ลองคิดดูนะครับ กี่เปอร์เซ็นต์นะ ผมมาขายอยู่ที่ 2 0.23 นะครับ ซื้อมา 0.5 นะครับ เอ้ย มันทำไมมันถูกจังวะ นี่ไง 10 เหรียญ ถูกละ 10 เหรียญกับ 11 เหรียญนะครับ ก็ 0.05 ตอนนั้นนะ แต่กลายเป็นตอนนี้นะครับ ก็ลองวิเคราะห์ไต่ตองกันดีๆนะครับ เพื่อนๆ มีเกมเยอะให้จับต้องให้จับมือนะครับ โอเคนะ ประมาณนี้ เอาไว้เจอกันใหม่ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม บ๊ายบายจ้า